บางครั้งมีความรู้สึกว่าอยากจะทำร้ายเมียน้อยให้เจ็บปวดมากๆเหมือนที่เราเจ็บปวดนะคะ อยากจะสาปแช่ง อยากจะ เรียกว่าอยากจะบุกไปทำร้ายเลยอะนะคะ เออเรื่องนี้ครูขอเลย ครูเจอมาเยอะแล้วบางทีบางทีเมียหลวงก็โดนฟ้อง ครูเคยเจอเมียหลวงที่บุกไปทำร้าย เรียกว่าทำร้ายร่างกายเขาอะนะคะ แล้วเขาไม่มีเอ่อไม่มีหลักฐานมากพอที่จะฟ้องชู้ ต่อให้ฟ้องชู้ได้การทำร้ายร่างกายก็ไม่ถูกต้อง และที่ครูไม่อยากให้ทำร้ายร่างกายเมียน้อยเนี่ยบางคนบอกครูว่าบางคนเมียหลวงบางคนอ่ะด้วยความแค้นเนาะก็จะบอกว่าครูไม่ต้องมาทำเป็นคนดีเลยนะไหนครูบอกว่าครูเอ่ออยู่ฝั่งเมียหลวงไง แน่นอนสิคะครูต้องอยู่ฝั่งความถูกต้องทุกคนต้องอยู่ อยู่ฝั่งความถูกต้อง ครูไม่ได้บอกว่าครูเข้าข้างเมียน้อยเลยแต่ครูจะบอกแบบนี้ค่ะ เราอย่าเอาตัวลงไปทำอะไรที่มันแย่มันเรื่องมันแย่อยู่แล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณอยากจะทำร้ายเขาเนี่ยนะเมียน้อยเนี่ยนะ คุณรู้ไหมว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำร้ายเมียน้อยเลยการที่เขาตกที่นั่งเป็นเมียน้อยนั่นคือเขาทำร้ายตัวเขาเอง เขาไปอยู่เอาตัวเองไปวางในจุดที่ต่ำที่สุดของการเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้ว จริงๆ ขอโทษนะถ้าใครดูอยู่ถ้าเป็นเมียน้อยเนี่ยครูไม่ได้ด่านะนี่ไม่ใช่คำด่านะ มันเป็นจุดที่ หนูไม่รู้วันหน้านะครูไม่รู้ว่าหนูอาจจะแบบเดือดร้อนร้อนเงินเอ่อหรือว่าอะไรยังไงก็ตามอ่ะ อายุยังน้อยหรือว่าไม่ทันได้คิดยาวเนี่ย จริงๆการเป็นเมียน้อยการตกเป็นที่นั่งเมียน้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่ เอ่อ เป็นการทำร้ายตัวเองนะ เออเอ่อโอเค หนูอาจจะมองว่าหนูชนะหนูถูกเลือกหนูเลือกออกเขาเขาทิ้งเมียเขามาเลือกหนูเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งเขาไม่ได้เขาไม่ได้รักหนูเพราะถ้าเขารักอย่างที่คุณบอกในคลิปเลยถ้าเขารักหนูเขาจะไม่ให้หนูเป็นเมียน้อย เข้าใจไหมคนเรารักใครจะให้เกียรติคนคนนั้น ยิ่งรักมากยิ่งให้เกียรติมาก ถ้าเขารักหนูจริงๆต้องไม่มีเมียหลวง หนูต้องไม่เป็นเมียน้อย หนูจะต้องเป็น เมียที่ถูกต้อง ตามกฎหมาย ผู้ชายหลายคนนะบางทีเมียน้อยไปยุผู้ชายให้ไปหย่ากับเมียหลวง ไปทำร้ายครอบครัวเขาให้ไปหย่ามาเพราะหวังว่าเขาหย่ากับเมียหลวงแล้วเขาจะมาจดทะเบียนกับเรา อันนี้จากประสบการณ์ที่ครูทำงานอยู่นะน้อยมากค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ค่ะ รายการพวกนี้ผู้ชายพวกนี้มันหย่าไปไปเรื่อยแหละบางคนมันหย่าไปเรื่อยๆมันหย่ามันหย่าเมียหลวงมาจดเราได้มันก็หย่าเราไปจดคนอื่นได้แต่ส่วนใหญ่ผู้ชายที่หย่ากับเมียแรกแล้วจะไม่จดครั้งที่สอง จะไม่จดกับเมียน้อย เพราะอะไรรู้ไหม เมียน้อยบางคนเข้าใจสำคัญตัวเองว่าที่เขาหย่ากับเมียเขาเพื่อหนูเพื่อเมียน้อยไม่ใช่ค่ะเขาหย่ากับเมียเขาเพื่อเป็นใบเบิกทาง ให้เป็นเหมือนกับพาสปอร์ต เขาเป็นฟรี เป็นอิสระ พอเขาเป็นอิสระแล้ว เขาเลยมาอยู่กับหนูได้ โดยที่เขาไม่โดนทนาย อ่า ไม่ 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 ไม่ใช่ทนาย นักสืบ ไม่โดนทัก นักสืบมาตามถ่ายรูป หนูก็จะไม่เดือดร้อน และหลังจากที่เขาเบื่อหนูแล้ว เขาไปมีเมียน้อยคนใหม่ เขาก็จะไม่ถูก ไม่ถูกตาม เพราะว่าเขาไม่มีใบทะเบียนสมรสแล้ว เขาปลดแอกให้ตัวเอง ให้ตัวเองมีอิสระในการที่จะมีเมียน้อยคนที่หนึ่ง เมียน้อยคนที่สอง เมียน้อยคนที่สาม คนที่สี่ เขาจะมีเมียน้อยไปเรื่อยๆ ยกเว้นว่าเมียเขาหย่าแบบ เอ่อ เมียเขาแบบไม่ตัดหางปล่อยวัดไม่คบกับเขาแล้ว เขาก็จะมีผู้หญิงไปเรื่อยๆ เขาจะไม่ได้ ไม่ได้หย่าทางโน้นเพื่อมาจดกับหนู เพราะนั้นเขาไม่ได้รักเรา เมียน้อยเนี่ย ครูเจอเยอะที่เป็นคนไข้จิตเวชค่ะ เป็นคนไข้ซึมเศร้า เป็นคนไข้แพนิค เออ ประสาทกินเลยนะ เพราะอะไร อันนี้ไม่ได้พูดเพราะ เพราะเสียดสีนะ ตั้งใจฟังนะ อันนี้เรื่องจริง ถ้าใครที่เป็นเมียน้อยอยู่ฟังจะรู้ว่าที่ครูพูดเรื่องจริง นะ เฮ้ย ครูมาอยู่ในบ้านหนูได้ไง จริง หนูจะอยู่กับความรู้สึกว่าเขาให้ความหวังเหมือนน่ะ หวังมาเป็นปีๆแล้ว จะเลิกแล้ว จะหย่าแล้ว รออีกหน่อย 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 รอจนหนูแบบ ฉันจะต้องรออีกนานแค่ไหน ไม่ได้รัก ทนอยู่เพื่อลูก ทนอยู่เพื่อนั่น ทนอยู่เพื่อนี่ นะ ถ้าหนูรู้ในสิ่งที่ครูได้ยิน หนูตกใจแน่ หนูช็อกแน่ เสียดายที่คลิปเหล่านั้นครูเอามาให้ไม่ได้ มันไม่ใช่คลิปของครู มันเป็นคลิปที่เขาไปใช้ในหลักฐานในการฟ้องชู้ ผู้ชาย พูดกับเมียน้อย พี่รักนะ อย่างนั้นอย่างนี้ แต่พูดกับเมียหลวงว่า ยีนั่นน่ะเหรอ ก็เอาไว้นอนด้วย ผู้หญิงพันนั้นผมจะเอามาทำอะไร ผมก็ต้องเลือก ผมก็ต้องรักลูกรักเมียอยู่แล้ว ไม่แค่ผู้หญิงเอาไว้ระบายความใคร่อะ เขาพูดอย่างนั้นน่ะ เออ แต่หนูไม่ได้ยินไง อืม แต่ครูได้ยินไง เรามีความสงสัยในคุณค่าของตัวเอง เมื่อไหร่มันจะเลิกกับเมียมัน เดี๋ยวมันบอกมันไม่รักไง เดี๋ยวมันด่าเมียมัน มันไม่ได้ด่าเมียมันหรอก มันอยู่กับหนูมันก็ด่าเมียให้หนูฟัง มันอยู่กับเมียมัน ผู้ชายคนนี้ครูขออนุญาตใช้คำแบบนี้เลยนะ เขาอะเขาแล้วกัน ครูไม่ชอบหยาบ <chuckles> เขาอยู่กับเมียเขา เขาก็ด่าหนู ไม่ใช่ด่าธรรมดาด้วยนะ ดูถูกด้วย จริงๆ ครูฟังคลิปพวกนี้มาหมดแล้ว ดูถูกหนูด้วย ว่าหนูโง่ด้วย เพราะหนู คือพวกเนี้ย ที่เขาปกปิดที่เขาอะไรไม่ใช่เขา เขาไม่ต้องการให้เมียหลวงมาคุกคามหนูอะ ไม่ใช่เพราะเขาปกป้องหนู เขาปกป้องตัวเอง เพราะถ้าเขาถูกคุกคาม นะ ถูกฟ้อง เขาอาจจะตกหนึ่งตกงานสองเขาโดนฟ้องชู้ ปรากฏว่าเขานอนกับหนูไม่ได้อีกแล้ว นึกภาพออกยัง เขาปกป้องตัวเขาเอง คน หนูตั้งใจฟังนะ เมียน้อยทั้งหลายนะ ผู้ชายที่เอาเราไว้เป็นเมียน้อยไม่ได้รักเรา ถ้ารักเรา ถ้าเขาบอกว่าเขาจะหย่ากับเมีย เขาพูดวันนี้ อาทิตย์หน้าเขาหย่าได้แล้ว มันไม่ยอมเซ็นให้ ที่จริงมันมีวิธี ครูไม่อยากพูดเองอะ ครูไม่อยากชี้โพงให้กระรอกเอง อ่า ถ้าเขาอยากหย่าจริงๆอะ หาทนายมา มันมีวิธีทำให้หย่าได้ อืม รอไม่เกินปีอ่ะมันมันจะมีช่องทางกฎหมายอ่ะอืมรอแบบเออนะ มันทำได้ถ้าเขาจะทำ หนูเข้าใจไหมมันเหมือนเราจะทำอะไรบางอย่าง ถ้าเราตั้งใจจริงๆอ่ะ มันไม่มีทางตรงก็มีทางลัด เขาไม่ได้ต้องการจะหย่า ถูกป่ะเพราะเมียน้อยเนี่ยจะตกอยู่ในภาพที่ว่าสายวัวรอเกอร์รอรอรอ แล้วการ treat เนี่ยนะคะเมียน้อยเนี่ย ความเสียหายของเขาเนี่ย นะคะ คือเกียรติยศ และเกียรติยศและชื่อเสียงเป็นเรื่องสำคัญมาก รู้ไหมสังเกตไหมดูข่าวไหมเวลาดาราเนี่ย เขามีชื่อเสียงเขามีเกียรติยศเขาโชว์ตัวทีนึงเขาได้เงินเป็นได้เงินเยอะมากเพราะเกียรติยศแต่ถ้าเมื่อไหร่ชื่อเสียงเขา เสียหายปั๊บโดนคนนั้นปลดคนนี้ปลดนายจ้างปลดลูกค้าปลดสปอนเซอร์ปลด หมดเลยนะ ชื่อเสียงคือสิ่งที่มีมูลค่ามากๆนี่คือเหตุผลที่ดาราบางคนที่เขาฉลาดเขาวางตัวดีวางตัวเป็นไม่ทำตัวเสื่อมเสียเขาหากินกับชื่อเสียงได้จนแก่เลย นึกออกไหมแต่ดาราบางคนเนี่ยเราก็มีข่าวออกมาออกมาเนี่ยไม่นานมาเนี่ยเออดาราคนมีชื่อเสียงพอทำอะไรที่ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงอนาคตดับหมด ดังนั้น การที่ผู้หญิงคนหนึ่ง คิดสั้น คิดตื้นๆอาจจะเดือดเนื้อร้อนเงินต้องการเอาเงินไปช่วยแม่ที่ป่วยอาจจะมีลูกแล้วก็สามีทิ้งต้องการหาเงินต้องการหาที่พึ่งอะไรก็แล้วแต่ ต้องการความสุขสบายอะไรก็แล้วแต่แต่คิดสั้นสั้นมาก เอาจริงนะเป็นเมียน้อยเขานะไปหาสามีฝรั่งยังจะดีกว่ามันมีหลายคนนะที่ครูเคยเจอบางคนเคยเป็นเมียน้อยเขาแล้วตอนหลังคิดได้ไหวตัวทัน ฉลาดคือตอนแรกแค่อยากจะเอาชนะเมียหลวงเอาไปเอามาเมื่อไหร่มันจะมันไม่อยากสักทีแล้วตัวเองก็เข้าเนื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผู้ชายก็เริ่มไม่พอลูกเข้ามหาลัยลูกเราต้องใช้เงินลูก ผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยต้องรอให้เงินเหลือจากเขาเอาไปให้ลูกเขาแล้วถึงจะมาถึงตัวเอง ผู้หญิงบางคนเริ่มคิดได้เอาเฮ้ยไปเข้าแอปหาคู่ไปหาฝรั่งที่เขาแบบว่าฝรั่งอายุเยอะหน่อยฝรั่งอาวุโสที่จะมาอยู่เมืองไปเลือกฝรั่งเพราะทำไมถึงเป็นฝรั่งทำไมคุณถึงพูดว่าแนะนำให้เป็นฝรั่งหลายคนฝรั่งเนี่ยเขาไม่ถือสา เขาไม่ถือสา background ของคุณว่าคุณเคยผ่านอะไรมาคุณเคยมีลูกมาแล้วมีลูกตรงลูกติดถูกไหมคะอืมเขาให้โอกาสแต่คุณต้องเป็นคนดีนะเออต้องไปปรับปรุงตัวเป็นทัศนคติที่ดีต้องต้องต้องปรับตัวเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยเขาไปเจอแฟนสามีฝรั่ง แล้วเขาก็ไม่ต้องตกที่นั่งเมียน้อยอีกต่อไปเขาได้เป็นเมียอย่างถูกต้อง อืมคือฝรั่งเนี่ยเขาเกษียณอายุราชการเขาย้ายมาอยู่เมืองไทยมาพร้อมกับเงินก้อนที่แบบเขาเรียกนะเงินบำนาญป่ะเออเออที่ได้เป็นทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอ่ะเออจากเป็นเมียน้อยเขาก็ไปเป็นเมียฝรั่ง เขาก็มีชีวิตที่ที่ที่เออ อย่างน้อยสบายใจไม่ต้องไปลาวีอะไม่ต้องไปลาวีไม่ต้องไปกลัวเขาจะจับได้ไม่ต้องไปกลัวไปไหนมาไหนกลัวใครมาถ่ายรูปกลัวเอ่อนักสืบมาถ่ายกลัวโดนฟ้องไม่ต้องมาแบบโอ้เมื่อไหร่ผู้ชายจะมาบ้านเราคือมีสามีเป็นของตัวเองผู้หญิงหลายคนที่เป็นเมียน้อยเขาอะเพราะว่าคิดว่าตัวเองน่ะสิ้นไร้ไม้ตอกที่จะเป็นเมียหลวงเพราะอะไรเฮ้ยแต่งงานมาแล้วสามีอาจจะไม่ดีสามีติดคุกก็มีสามีติดยาสามีเอ่อทิ้งสามีไม่รับผิดชอบเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทำไงดีอะผู้หญิงคนเดียวจะเลี้ยงลูกไม่มีก็เลยไปเป็นเมียน้อยเขาก็เลยไปตกที่นั่งไปให้ผู้ชายหลอกว่าเออเขาจะเลิกกับเมียแล้วแล้วก็เข้ามา support นู่นนี่นั่นนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วการที่เอาตัวเองเนี่ยวาง position ไว้เป็นเมียน้อยเนี่ยคือการทำลายชื่อเสียงตัวเองจนเสื่อมเสียวันดีคืนดีสมมุติว่าคุณมีจังหวะดีๆเข้ามาในชีวิตสมมติคุณสวยแล้วคุณมีจังหวะดีๆจะได้ทำหน้าที่การงานดีๆถ้าวันดีคืนดีเกิดเมียหลวงเข้าไปราวีนะเขาแค้นนะคุณไปทำให้เขาเจ็บมากเขาทำทำลายครอบครัวเขาอะเออคุณเกิดเขามาประจานเขานะอนาคตดับสิ้นเลยค่ะดับสิ้นจริงๆนะคะชื่อเสียงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีราคามากที่สุดยังไม่นับสุขภาพจิตเมียน้อยทุกคนน่ะจิตใต้สำนึกรู้ว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ต่ำสุดของการที่เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นผู้คุณรู้อยู่แล้วผิดศีลข้อสามคุณรู้อยู่แล้วนรกคุณรู้อยู่แล้วกระทะทองแดงคุณรู้อยู่แล้วปีนต้นงิ้วคุณไม่เชื่อเพราะคุณกลัวที่จะเชื่อแต่เชื่อไหมว่าจิตใต้สำนึกคุณรู้ว่าคุณเนี่ยทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองตกต่ำนี่คือเหตุผลที่เมียน้อยหลายคนจึงชอบใช้ชีวิตที่หรูหราขับรถแพงๆเมียน้อยไม่ขับรถถูกๆไม่ขับรถเอ่อธรรมดาจะต้องขับรถที่มันแบบยี่ห้อดังๆยี่ห้อที่รู้ว่าเนี่ยแพงเมียน้อยจะต้องถือกระเป๋าใบเป็นหมื่นเป็นแสนจะไม่ถือกระเป๋าแบบเมียหลวงใช้อะไรก็ได้เคยสังเกตไหมเมียน้อยจะใช้ของแบรนด์เนมมากนี่เรื่องจริงถามว่าเป็นเพราะเมียน้อยนิสัยไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะที่เมียน้อยต้องใช้ของแพงมากๆเพราะว่าเมียน้อยต้องการกลบความรู้สึกของตัวเองที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยค่าตัวเองเป็นแค่เมียน้อยตัวเองกินน้ำใต้ศอกตัวเองไม่ไม่ได้เป็นที่ยอมรับในสังคมไม่มีทะเบียนสมรสไม่มีอะไรฉันไม่มีค่าฉันเป็นแค่มือเอ่อรองเขาฉันเป็นแค่คนที่เขาแอบเอาไว้เขาไม่เปิดเผยเขาเพราะนั้นเขารู้สึกด้อยอยู่ข้างในจิตใจเขามันเผาครูรู้สิเพราะเมียน้อยหลายคนเป็นโรคซึมเศร้าทำไมครูจะไม่รู้ไงครูรู้ไงนี่คือเหตุผลที่เขารู้สึกว่าถ้าข้างในใจฉันตัวฉันตัวตนของฉันน่ะมันช่างไร้ค่าถ้าฉันถือกระเป๋าใบแล้วเป็นแสนมันทำให้มันดูมันดูมันดูดึงฉันขึ้นมานึกออกไหมถ้าเขาขับรถแพงๆอ่าขับรถยี่ห้อแพงๆมันทำให้ดึงความมั่นใจเขาขึ้นมาเพราะว่าลึกๆเขารู้ว่าเขาด้อยค่าเขาจึงใช้วัตถุมาทำให้ตัวเองดูเหมือนจะมีค่า นึกภาพออกหรือยัง เหมือนแบบเหมือนกาที่มาเอาเอาเอาปีกหงส์มาติดอะ จริงๆ ข้างในเขาเจ็บปวดนะ เมียน้อยหลายคนติดบุหรี่เมียน้อยหลายคนใช้ยานอนไม่ได้นะ นอนเองไม่ได้เพราะอะไรเพราะนรกมันกินหัวเขาไงเพราะเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่เขาหลอกตัวเองว่าฉันมีความสุขเขาพยายามจะโพสต์ให้เมียหลวงเห็นว่าเหมือนแบบว่ากลบเกลื่อนแต่จริงๆแล้วเขาทุกข์มาก เพราะเมียน้อยหลายคนกินยาต้านเศร้าเมียน้อยหลายคนกินยานอนหลับนอนเองไม่ได้เพราะ ถ้าหลับกลัวว่าระหว่างที่ง่วงอ่ะนรกจะมา ไม่ใช่ว่าเขาแกร่งอย่างที่เราเราคิดนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเมียน้อยเนี่ย เขาได้ทำลายตัวเองเรียบร้อยแล้วทั้งอนาคตแต่เขาจะไปเจอผู้ชายดีๆอ่ะอย่างอย่างคนเนี่ยไปเจอสามีฝรั่ง ไปเจอผู้ชายดีๆถ้าเกิดว่าเขาสืบได้ขึ้นมาเกิดไม่รู้เขาสืบได้ขึ้นมาเฮ้ยคนนี้เคยเป็นเมียน้อยเขาบางบางคนเขาถือมากนะเขาไม่เอานะเออ ปิดโอกาสตัวเองที่จะมีอนาคตที่ดีชื่อเสียงพังหมดแล้ว บางคนเนี่ยมีบางคนทำงานอยู่โรงงานแล้วก็พอถูกจับได้ว่าเป็นเมียน้อยมีหลวงประจานปั๊บตกงานเลยไม่ใช่ตกงานไม่ใช่เขาไล่ออกด้วยนะตัวเองสู้หน้าคนอื่นไม่ได้ เออหัวหน้าก็ย้ายย้ายไปอยู่แผนกที่แบบหนักๆอะคือไม่ไม่มีใครเอาอะไงไม่มีที่ยืนในสังคม เมียน้อยไม่มีที่ยืนในสังคมไม่มีใครยอมรับ สังเกตไหมเวลาเมียหลวงร้องไห้เมียหลวงเศร้าสามีนอกใจคนปลอบ คนเออแกนะผู้ชายมันเลวอย่างนั้นอย่างนี้โอ้แกมันนะมีคนให้กำลังใจมีคนปลอบเวลาเมียน้อยถูกผู้ชายทิ้งอ่ะผู้ชายมันมามาเอาเราเป็นเมียน้อยแล้วมันเบื่อเรามันไปมีผู้หญิงคนอื่นเมียน้อยถูกผู้ชายทิ้งร้องไห้กับใครได้บ้าง ร้องไห้กับใครได้บ้างไม่ได้ค่ะ บอกใครนะเขาจะหัวเราะเอาเขาจะสมน้ำหน้าเอาเขาจะกระทืบซ้ำล้มแล้วจะกระทืบซ้ำ เพราะฉะนั้นการเป็นเมียน้อยเนี่ยเจ็บปวดที่สุดตกต่ำที่สุดแล้ว นะคะใครเลิกได้เลิกเถอะไปหาอะไรที่หาคนดีๆนะคะเพราะฉะนั้นตัวภรรยาหลวงไม่ต้องไปคิดร้ายกับเขาอีกแล้วเพราะจุดที่เขาอยู่นั้นคือจุดที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเขาแล้วเสื่อมเสียชื่อเสียงเสื่อมเสียทุกอย่างหมดอนาคตที่จะได้เจอผู้ชายดีๆและข้างในมันกัดกร่อนในใจเขา เขาไม่ได้อยู่สุขสบายหรอกจริงๆจิตใต้สำนึกเขารู้เขารู้เขาหลอกตัวเองไหมเขาหัวเราะเสียงดังโพสต์ไปเที่ยวโน่นใช้เงินใช้อะไรแบบทำเหมือนกับอวดอวดเมียหลวงอวดจริงๆแล้วเขา กลบแผลในใจเขาคนที่มีความทุกข์สังเกตจะหัวเราะเสียงดัง คนที่เป็นซึมเศร้าหัวเราะเสียงดังค่ะ คนที่อวดมากๆนะข้างในมีแผลอยู่ข้างในใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปโกรธเขาเลยเขาเจ็บมากแล้ว นะคะครูก็ฝากไว้ว่าอ่าถ้าใครไม่อยากเจ็บต่อเลิกซะกลับเนื้อกลับตัวเถอะโอ้ยเวลาในคลิปหมดอีกแล้วถ้าใครต้องการแอดไลน์มาปรึกษาครูนะคะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะคะ